นิยายเรื่อง นางรำ บทประพันธ์โดยอาริตา บทที่ 4 เกณฑ์เกตจอดรถลงที่ลานจอดรถของวัด แล้วรีบลงมาเปิดประตูให้กว้าง จัดแจงผลักที่นั่งของหล่อนเอนมาข้างหน้า เพื่อให้สตรีสองนางข้างหลังก้าวลงมาได้โดยสะดวกก่อนจะอ้อมรถมายังที่นั่งของคนขับเปิดประตูให้กับหญิงชรา กริยาของหล่อนคล่องแคล่วกระฉับกระเฉง ไม่ถึงกับกระชดกระชอยนุ่มนวล เพราะวันนี้เกณฑ์เกตไม่ได้อยู่ในเครื่องทรงนางรำอย่างเคย หล่อนสวมกางเกงยีนขากระบอกกับเสื้อเชิ้ตตัวใหญ่สบายๆ ผมยาวรวบเอาไว้ด้วยยางวงเล็กๆ ดวงหน้ารูปไข่เกลี้ยงเกลาปราศจากเครื่องสำอาง แน่ละย่อมไม่มีใครจดจำหล่อนได้แน่นอน กับวันหยุดสบายๆ ที่หล่อนมีหน้าที่ต้องพาทั้งสามญาติผู้ใหญ่ร่วมบ้านมาวัด เกตจะแวะไปเยี่ยมอามที่โรงพยาบาลแล้วจะกลับมารับ ถ้าช้าไปสักนิดก็รอที่ศาลาหน้าอุโบสถนะคะ หล่อนช่วยหิ้วสัมภาระทั้งหมดมาด้วย มีตะกร้าหวายบรรจุของกินมาครบถ้วน ไม่เว้นกระทั่งน้ำดื่มในขวด และแก้วที่ห่อมาด้วยผ้าสะอาดสะอ้าน แต่เกตจะรีบไปรีบมาก็แล้วกัน หล่อนมาที่รถขับออกจากวัดมาที่โรงพยาบาล วันหยุดของหล่อนจะหมดไปกับการมาเฝ้าดูอาการที่ไม่เคยกระเตื้องขึ้นสักนิดของคนรัก เขานอนนิ่งยังมีลมหายใจแต่ไม่มีจิตใจ ไม่มีสำนึกรับรู้ แต่เวลาที่ผ่านมาไปแล้วถึง3 ปี ก็ยังไม่ได้ทำให้เกณฑ์เกตหมดกำลังใจ หญิงสาวยังคงหวังในปาฏิหาริย์น้อยนิดว่าอาจจะช่วยให้เขาลุกขึ้นมาได้อีกหน เป็นคนรักคนเก่าที่หนุ่มแน่นหน้าตาดี ไม่ใช่หนุ่มตัวผอมเหมือนไม้ซีก หน้าตาร่วงโรยที่เห็นคราวไรเกณฑ์เกตก็ต้องตั้งสมาธิให้กับตัวเองอย่างมาก ที่จะไม่หลั่งน้ำตาลินไหลออกมา เกณฑ์เกตถือว่าหล่อนได้ร้องไห้มามากพอแล้ว หล่อนต้องเข้มแข็งให้พอ คงจะมีวันของเราสักวันนะคะ หล่อนกระซิบเมื่อโน้มตัวลงไปใกล้เขา พร่ำพูดคำหวานเข้าไปในหูของเขา หวังสักนิดว่ามันคงจะผ่านเข้าไป แม้เขาจะนอนนิ่งไม่กระดุกกระดิกเลยก็ตาม จำได้ใช่ไหมว่าเราเคยฝันกันไว้ว่าไง เกณฑ์เกตหวนนึกถึงสมัยที่ตัวเองยังเป็นนักศึกษา วิทยาลัยนาฏศิลป์ คราวนั้นหล่อนมีหนุ่มน้อยในเครื่องแบบนักเรียนทหาร ตามติดเป็นเงาตามตัวเสมอ เรื่องรักของหล่อนกับอามเป็นเรื่องกล่าวขานว่าเหมาะสมงดงาม แต่เกณฑ์เกตก็ไม่รู้สักนิดว่าช่วงวันแห่งความสุขนั้นมันสั้นนัก สั้นจนหล่อนก็คิดไม่ถึง คนที่รู้จักหล่อนกับอาร์มก็คิดไม่ถึงเหมือนกันว่าจะมาลงเอยแบบนี้ จากหนุ่มน้อยอนาคตไกลหน้าตาดีคล่องแคล่วปราดเปรียวสมกับเป็นนายทหารหนุ่มรั้วของชาติ อาร์มเหลือเพียงซากที่ยังมีลมหายใจไม่อาจคาดเดาว่าเขาจะพลิกฟื้นขึ้นมาเหมือนอย่างเก่า แต่เกณฑ์เกตก็ไม่เคยทอดทิ้งเขาเลย หล่อนยังเหมือนเดิม หัวใจตายด้านสำหรับผู้ชายอื่นที่ผ่านเข้ามา หล่อนมุมานะทำงานเก็บเงิน ด้วยรู้ว่าภาระของหล่อนนั้น เพิ่มจากหญิงสูงอายุ3คน มาเป็นหญิงม่ายที่ลูกชายมาด่วนดับสิ้นอนาคต เพราะสงครามที่เหมือนไฟไหม้ลามตามชายแดน ไม่ยอมดับสิ้นง่ายๆ หล่อนไม่สนใจกับหน้าตาดูไม่ได้ของเขายามนี้ เพราะจิตสำนึกแนบแน่นอยู่กับดวงหน้าเก่าของเขา ดวงตาที่เคยเป็นประกายสุขใส จมูกโด่ง ริมฝีปากบางที่มักกล่าววาจาเย้าแหย่นั่น คือตัวตนของเขา ผู้ชายที่นอนนิ่งสงบ มีเครื่องช่วยหายใจ และเนื้อตัวผายผอมจนเห็นกระดูกปูดโปนขึ้นมาในบางจุด หนูเกต มีเสียงเรียกเบาๆจากด้านหลัง มีเสียงเรียกเบาๆจากด้านหลัง แล้วมือหนึ่งแตะบ่าหล่อนเบาๆ หญิงสาวเบือนหน้ากลับมาน้ำตารื้นๆ แค่แต้มเป็นเงาให้ดวงตาเป็นประกาย ทำให้คุณบังออนถอนใจเล็กน้อย หัวอกของเธอกับเกณฑ์เกตก็ไม่ได้ต่างกันนัก ในเมื่อผู้ชายคนนี้เป็นศูนย์รวมความรักได้เท่าเทียมกัน มานานแล้วหรือ ค่ะ ไปส่งคุณยายที่วัดแล้วก็เลยแวะมา ตอนบ่ายถึงจะไปรับกลับ นั่งก่อนค่ะ หล่อนขยับลุกขึ้น คุณบังออนก็เป็นอีกคนที่แวะเวียนมาไม่เคยขาด ยังโชคดีที่อาร์มเป็นคนป่วยที่ได้รับความอนุเคราะห์ จากมูลนิธิการกุศลในพระบรมราชูปถัมภ์ เพราะเขาเป็นนายทหาร แล้วได้รับบาดเจ็บจากหน้าที่การงาน ไม่อย่างนั้นคงเป็นภาระอันหนักอึ้งของคุณบังออนแน่นอน เธอเป็นหญิงม่ายมาตั้งแต่อามได้10 ขวบ ต่อสู้ชีวิตเลี้ยงอาม ส่งเสียให้เขาได้รับการศึกษาอย่างดี และปรารถนาจะฝากฝังชีวิตบั้นปลายของตัวเองไว้กับอาม แต่แล้วโชคชะตากลับพลิกไป เธอยังต้องเหน็ดเหนื่อยกับการสอน วุฒิการศึกษาแค่อนุปริญญาที่ภาคเพียรเรียนต่อมาได้ ก็ไม่ได้ทำให้เธอมีรายได้มากนัก ในโรงเรียนราษฎร์ที่สอนมาตั้งแต่ยังอยู่ในวัยสาว ประกอบกับร่างกายที่เจ็บกระเสาะกระแสะ ทำให้รายได้ต้องเจียดไปกับการรักษาพยาบาลเสมอ นี่ก็เป็นอีกภาระอีกอย่างของเกณฑ์เกต หล่อนรักอาม ไม่ว่าเขาจะเหมือนเก่าก่อนหรือไม่ ความรักทำให้หล่อนมีหน้าที่ เมื่ออามไม่อยู่ในภาวะที่จะเกื้อกูลมารดาได้ เกณฑ์เกตเลยทำหน้าที่นั้นเสียเอง มันก็ไม่ได้หนักหนากระไรนัก แม่ก็ไม่ค่อยจะสบายนัก ปวดหัวเหลือเกิน ไปหาหมอหรือยังคะ ก็ว่าจะแวะไป เดี๋ยวไปกับเกตก็ได้ หล่อนรับมาเป็นหน้าที่ของตัวเอง ปราศจากแง่งอน นั่นทำให้คุณบังออนตื้นตันใจนัก ที่จริงคุณแม่อยู่คนเดียว เกตก็เป็นห่วงนะคะ เผื่อไม่สบายไปตอนกลางคืนจะลำบาก เมื่อไหร่จะตัดสินใจย้ายไปอยู่กับเกตซะ ที่นั่นยังมีหลายคนได้ช่วยเหลือกัน แม่จะไปเป็นภาระให้เปล่าๆ โธ่ เกตไม่เคยคิดแบบนั้นเลย แล้วอาม เสียงหล่อนเครือลงเล็กน้อย เมื่อหันไปมองเขา อาจจะดีใจมากกว่าที่คุณแม่ไปอยู่กับเกต บ้านนั้นก็ซ่อมแซมเสียอีกนิด แล้วบอกให้เช่าก็ได้ ได้เก็บผลประโยชน์กิน งานสอนก็หนักนะคะ สุขภาพไม่ไหวก็ลาออกได้ รับเงินมาสักก้อน คุณแม่ก็ฝากเอาไว้ใช้ยามฉุกเฉิน มีคนมาติดต่อขอซื้อที่ดินนั่นเหมือนกัน แม่ก็กำลังคิดๆอยู่ ถ้าเกิดเป็นอะไรไปก่อนจะลำบาก แม่อยากปรึกษาอยู่นะเรื่องนี้น่ะ แม่อยากโอนให้เกต คุณบังออนแจ้งความประสงค์ของตัวเองออกมา เมื่อมานั่งในร้านอาหาร ที่มีขวดน้ำคนละขวดตั้งอยู่ตรงหน้า น้ำเสียงของเธอหนักแน่นมั่นคงเป็นอันมาก ก็เห็นแต่เกตคนเดียวเท่านั้นที่ไว้เนื้อเชื่อใจได้ แต่ว่า อย่าปฏิเสธสิ เธอกุมมือของเกณฑ์เกตไว้มองตรงๆเข้าไปในดวงตา แม่รู้ตัวว่าอาจจะไปก่อนพ่ออามเขา แล้วเขาก็จะไม่มีใครนอกจากเกตคนเดียว เผื่อโชคเขายังมี เขาอาจจะลุกได้แล้วก็ต้องเริ่มต้นกันใหม่ เผื่อสมองของเขามันจะไม่เท่ากับอายุจริง เธอหลีกเลี่ยงที่จะพูดว่า อามอาจจะต้องพิการทางสมอง นั่นเป็นภาระหนักมากนะ แล้วก็ลงเอยที่เงิน แม่รู้ว่าเกตเหน็ดเหนื่อยมามากเหลือเกินแล้ว อามก็เป็นลูกแม่ เป็นแค่คนรัก ยังไม่ถึงกับเป็นสามีของเกต เกตยังพอจะทำได้ แต่ภาระของเกตเยอะมากนัก ตราบใดที่ร่างกายยังสู้ก็ไหวนะคะ คุณแม่เก็บเอาไว้ก่อนดีกว่า หญิงสาวอ่อนโยนเสมอต้นเสมอปลาย คุณบังออนรู้ว่าหัวใจของเกณฑ์เกตนั้น เป็นหัวใจทอง ที่ประเสริฐโดยแท้ จนเมื่ออาไม่เหมือนเดิมแล้ว เกณฑ์เกตก็ยังรักษาตัวได้เหมือนเดิม ไม่เคยมีชายอื่น ไม่เคยทอดทิ้ง การมาเยี่ยมเยียนก็ไม่เคยถดถอยลง ยังอยู่เท่าเดิม แววตาที่มองดูอามก็ยังบอกเสมอว่า ความรักนั้นยังคงอยู่ไม่เหือดแห้งไป กับสภาพสังขารของเขา งานเกตกำลังรุ่งเรืองมาก มีการแสดงโชว์มาก แล้วเกตกำลังมีโครงการจะเปิดสอนเด็กเล็กๆนะคะ ได้เงินอีกสักทาง ตัวแค่นี้เองจะทำไหวเหรอ เกตสุขภาพดีนะคะ ไหวแน่ หล่อนพาคุณบังออนไปหาหมอเจ้าประจำแล้วจึงไปส่งที่บ้านนั่นทำให้เกณฑ์เกตต้องล่าช้าแล้วเมื่อรถออกมาจากซอยบ้านคุณบังออนหล่อนก็ได้พบว่ามีรถยนต์หรูหรากดแตรเข้าใส่ทั้งที่หล่อนไม่ได้ขอทางแล้วหลังจากนั้นสักพักหล่อนก็มองเห็นดวงหน้าของระวีโผล่ออกมายิ้มยิงฟันขาวพร้อมกระบกมือให้หล่อนแอบรถเข้าข้างทาง แต่คนที่ลงมาจากรถคันนั้นไม่ใช่ระวี เขาเดินดุ่มๆเข้ามาหาด้วยความกลัวเกณฑ์เกตไขกระจกขึ้นเกือบจะทันทียิ่งทำให้พี่ไทยขุ่นใจเป็นอันมาก ใจเย็นๆเข้าไว้นะครับคุณไทย ระวีบอกไม่รู้ว่าเขาปราดติดตามมาตั้งแต่เมื่อไหร่กันแน่ ค่อยพูดค่อยจากันดูเหมือนเธอจะกลัวคุณไทยเอาการอยู่ ระวีแซงออกมาข้างหน้าอีกนิดแล้วเป็นฝ่ายเคาะกระจกหน้าต่างเบาๆพร้อมกับทำท่าบอกให้หล่อนไขกระจกลงมาสักนิด ยังไม่สู้จะแน่ใจนักเกณฑ์เกตยอมทำตามเหมือนกันแต่หล่อนมองดูเฉพาะดวงหน้าของระวีไม่มองพี่ไทยสักนิด ถ้าเหมือนว่าตรงนี้ไม่ได้มีเขาอยู่ด้วย และสำหรับ ชายหนุ่มผู้หยิ่งผยองสุดแสนเขาทนไม่ได้ที่เกณฑ์เกตมองเมินเพราะผู้ชายหนุ่มอย่างเขามีแต่จะถูกผู้หญิงพากันสนใจทอดไมตรีให้มาโดยตลอดแล้วเกณฑ์เกตเป็นใครมาจากไหน กำพืชของหล่อนนั้นเขาแน่ใจเหลือเกินว่าไม่ใช่ลูกเศรษฐีหรือผู้ดีตกยากมาจากไหนก็แค่ระดับชนชั้นกลางค่อนข้างไปทางชั้นต่ำด้วยซ้ำ เจอกันอีกแล้วมีอะไรหรือคะอยู่ๆมาขวางทางเอาไว้แบบนี้ คุณไทยอยากพูดกับคุณ เขาจะขอโทษดิฉันหรือคะ ไม่ทราบเหมือนกันว่าไงครับคุณไทย เขาหันมาถามญาติหนุ่มที่ยืนหน้าคว่ำมือไขว้หลังเอาไว้ ไหล่ผึ่งอกตั้งอย่างเย่อหยิ่งเหมือนไม่รู้ว่าตัวเองกำลังตกเป็นคนกลางที่ลำบากใจสักหน่อย คุณเกตถามว่าคุณไทยจะขอโทษเธอไหม บอกไปว่าฉันนัดที่บ้านคืนนี้ตอนทุ่มตรงแล้วค่อยพูดกัน เขาบอกลอยๆแล้วเดินกลับมาที่รถเกณฑ์เกตบอกกับระวีเกือบจะทันทีเลยว่า คุณระวีไปบอกเขาด้วยนะคะว่าดิฉันคนทำมาหากินไม่มีเวลารับนัดไปที่ไหนถ้าไม่ใช่เรื่องงาน ผมลำบากแย่เขาบ่นแต่สีหน้ายังเป็นปกติ จริงๆนะครับงานนี้ผมว่ามันจะเป็นสงครามเย็นของคุณไทยกับคุณเกณฑ์เกตแน่ๆเลย คุณไทยเขาไม่คุ้นกับการขัดใจโดยเฉพาะจากผู้หญิง เขาเป็นเทวดาหรือคะถึงขัดใจไม่ได้อยากได้อะไรถึงต้องได้ไปหมดเสียทุกอย่าง โอ้ยคนนี้ยิ่งกว่าเทวดาอีกครับ ระวี เสียงดังอวดอำนาจมาทำให้ระวีคอหดแต่เกณฑ์เกตก็เห็นว่าเขาแซงแกล้งทำมันเสียมากกว่า ไปกันได้แล้ว ผมต้องขอตัวก่อนนะครับ อย่าลืมบอกเขานะคะ ผมกลัวแต่ว่าคุณไทยจะยอมรับคำปฏิเสธไม่ได้ โดยฐานะอย่างเขา คุณไทยไม่ค่อยจะได้รับคำปฏิเสธ มีแต่คำตอบรับ มิน่า เกณฑ์เกตพึมพำ ถึงได้ดูถูกเพศหญิงเป็นนักหนา ดิฉันว่าเขาควรจะได้รู้ว่าเขาไม่ใช่เทวดาที่จะได้รับการตามใจไปเสียทุกอย่าง ไว้พบกันใหม่วันหลัง ซึ่งไม่ใช่คืนนี้แน่นอน เกณฑ์เกตบอกยิ้มยิ้ม คุณเกณฑ์เกตบอกว่าคืนนี้เธอจะไม่ไปตามนัด ระวีก็ออกจะเถนตรงไปสักหน่อย ในการที่จะรายงานต่อพี่ไทยทันทีที่กลับเข้ามานั่งในรถ แล้วหลีกทางให้รถเล็กๆเก่าๆของเกณฑ์เกตได้แล่นออกจากซอยนี้ไป เขามองดูพี่ไทยจากกระจกบานเล็กเหนือศีรษะขึ้นไปเล็กน้อยนั่น แต่พี่ไทยมองออกไปภายนอกทำให้ได้เห็นไม่ชัดสักเท่าไหร่ ฉันก็นึกว่าหล่อนจะต้องบอกว่าไม่ แล้วทำไมคุณไทยถึงตอแย ฉันอยากให้แม่นั่นโกงค่าตัวให้สะใจพอไงล่ะ ดูทีหรือว่าอยากจะเรียกร้องไปถึงแค่ไหน คุณไทยยังไม่ยอมเลิกคิดแบบนั้นอีกเลยนะครับ มาดูกันดีกว่าว่าคุณเกณฑ์เกตเธอไม่ใช่ผู้หญิงนักขายแล้วก็ไม่ได้บ้าเงิน นายจะบอกฉันใช่ไหมว่านายคิดถูกแล้วฉันคิดผิด คนเราก็มีศักดิ์ศรีนะครับ ผมไม่อยากให้คุณไทยมองผิด ผู้หญิงดีๆคนหนึ่งจะถูกทำให้เสียหายได้ มันก็เรื่องของฉัน ตกลงจะพนันกับผมไหม เท่าไหร่ ผมไม่ขอเป็นเงินหรอกครับ แต่ขอแค่ว่าคราวหน้าก่อนจะตัดสินใคร ผมอยากให้คุณไทยให้ความเป็นธรรมกับเขาสักนิด พี่ไทยสะอึกไปบ้างเหมือนกันกับคำพูดตรงไปตรงมาของระวี แต่เขาไม่ได้ถือโกรธ เพราะเป็นบางหนเท่านั้นที่ระวีจะกล้าพูดกับเขาถึงเพียงนี้ ด้วยท่าทางจริงใจเป็นอันมาก นายว่าฉันไม่เป็นธรรมกับผู้หญิงคนนั้นหรือไง ถ้าคุณไทยอยากจะรบรากับผู้หญิงสักคน ผมว่าเตรียมใจไว้รบกับคุณแมวดีกว่า อีกเดี๋ยวก็คงจะได้เจอกันแน่ พี่ไทยกระตุกมุมปากเล็กน้อย ชนะน่ะหรือ เขาไม่เจอหน้าหล่อนมานานแล้ว กำหนดการกลับมาวันพุธของหล่อนก็เลื่อนมาอีกหนึ่งอาทิตย์ เมื่อเขาโทรหาก็กลับเป็นว่าหล่อนขอลาพักผ่อน แต่พี่ไทยก็รู้ดีว่าชนาคงจะรู้ว่าเขาอยากพบ หล่อนเลยเลื่อนกำหนดการกลับบ้านออกไป ที่เขามาวันนี้ก็เพราะระวีรู้ว่าชนากลับมาแล้ว ผู้หญิงโกรธก็น่ารักไปอีกแบบ มือของพี่ไทยล้วงไปในกระเป๋าเสื้อสูทที่สวมอยู่ นอกจากกล่องแหวนเพชรที่ชนาส่งคืนแล้ว พี่ไทยยังมีของกำนัลอีกหนึ่งชิ้นสำหรับชนา แล้วฉันจะดับความโกรธของคุณแมวด้วยไพลินสวยๆสักเม็ด ไพลินล้อมเพชร ของชอบของเขา เดี๋ยวคอยดูแล้วกันว่าแมวที่เคยจะขู่ฟ่อๆจะเป็นลูกแมวเชื่องๆได้ไหม